โอ้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอ้ย เดี๋ยวสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเมนฝุ่นตลบเลยทีนี้ ท่านผู้ชมครับ ผมไม่ยังหรอกคอยร้อนคอยเอง วันนี้ท่านผู้ชม ผมมาอยู่ที่ศาลปู่พญาเต่านะครับมื้อนี้มาขอโชคขอลาภเพิ่น เพราะว่ามีเข้าเจ้าเห็นอยู่เดมาเลขอีหยังก็92รวมอยู่เลขหางประทัดเพิ่นแหม9กับ6ตัวเดียวกันเด้อท่านผู้ชมเด้อออก92ไอออกเลขออก626นะครับ เลขเพิ่นว่าเพิ่นได้มามังประทัดที่92นะครับผมเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวมาดูกันใหม่ ว่างวดนี้เฮ้ย ว่าไม่ยัง เดี๋ยวว่างวดนี้เพิ่นสิได้ตัวใด แบบใดจะมาเบิ่งกันแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ไปท่านผู้ชม เฮ้ย ขนลุกไปเลย มาครับท่านผู้ชมนะครับ รถคันนี้ที่เก่าครับผมท่านผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย ตีนไปดิ ตีนไปดิ พักเฮ้ย สวัสดีครับพ่อเขียดโอ้ย
สวัสดีครับ
ไปใส่มาไปใส่มานี่ เอาเห็นยังนี่
ผมใหม่
โอ้ผมใหม่เหรอ ปาดคือพอเห็นหน้าเห็นตาช่วงนี้ ปาดโอ้เจ้าเด้อไป
ทอง
เอาทอมบ่โอ้ท่านผู้ชม ไป นี่แหละอีหยังใส่หัววะนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับวันนี้มากับมาวินชาแนล ครับสวัสดีครับผม ไปยางไปก่อนเด้อ มาวินเลย นะครับนี่ครับผม วันนี้ มีหนุ่มอาร์มคนเดิม มาวินชาแนลป้าต่อยคนมีเซนส์พ่อทองแหลกคนเดิมบ่าวชัยบ่าวเขียดนะครับวันนี้บ่าวชัยว่างงานพอดีสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ปาดขึ้นหน้าขาวอุดตัวแค่แท้
ฮ้อนตกตุ้มแป้ง
ผมแป้ง
ตกถังแป้ง
ถังแป้งมันฮ้อนเนาะอากาศฮ้อน
แม่นนี่อาบน้ำสองรอบเลย
อาบน้ำแล้วก็ฮ้อนแล้วเจ้า
แม่นอาบสองรอบเลยนี่ ไปเฮ้า ไปท่านผู้ชมนะครับ
ยังสินะ
มันเป็นบางท่านผู้ชมโอ้ยก็เลยกระสกิดกันเนาะว่ามันเหม็นอีหยังเนาะเท่ๆเหม็นนมบูด
ว่ามันถือกินอีหยังย่านมีผู้บ่
แมนแมนครับ
นี่นม
นะครับ
นี่เนาะค่ะกับมาน้ำกัน
ปู่พญาเต่านะครับท่านผู้ชม เนอะ เสียงอะไรเสียงอะไร นะครับนี่ครับ เลขประทัดที่ผมจุดแล้วมันยังไม่ออกครับผม
สวัสดีครับ
มาออกย้อนหลังนะครับ 9 กับ 6 ตัวเดียวกัน
ขอพวกเรียนแหม
นะครับผมเนาะ
คือแต่งตัวเท่แท้
คันบ่เท่ก็สิคันบ่แบบนี้ก็คือบ่แม่นพ่อทองแลคนเดิมนะครับเนาะ แล้วก็สิว่าเป็นหยังคือบ่กล้าครับ
ต้องแลแห้งซะเหลือเกิน
เมื่อกางเกงเพิ่นนี่ล่ะ
สงสัยเนี่ย เวลาปวดท้องปวดท้ายมาเนี่ย
ไม่สิแก่
ต้องซอยกันแก้ส่งเพิ่นครับ
บ่าวชัยกับบ่าวเขียด
อ๋อ
ที่ซอยนี่ล่ะคนละขา
แมนคนละขา
ครับ คนละข้าง
หิวเล่นปะ
ก็เฮ็ดที่ไปจุด
เออ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว
อันนี้ก็เนาะ
ตกใจ ตกใจ ไอ้วินตกใจหัวกะโหลก
ตกใจ
ตกใจหัวกะโหลก
หัวกะโหลกนั่น
โอ้ย ตกใจเหมือนบางหันนี่ เออ
เข้ามา
นะท่านผู้ชม เออ ไปท่านผู้ชม วันนี้มาครบทีมนะครับ มาขอโชคขอลาภกับศาลปู่พญาเต่าเด้อ งวดบางหันนี่ก็ส่องเลขหางประทัดให้เบิ่งอยู่ เพิ่นให้มาไอ้เลขประทัดที่จุดล่าสุดเนาะ มันมี 92 แต่มันออก 26 9 กับ 6 ตัวเดียวกันนะครับ มันบ่าววินวะ
50892
มื้อนี้บ่าวไส้เพิ่นว่างพอดี ก็เลยได้มานำกันนะครับ
บ่าวเขียดก็ว่าง
บ่าวเขียดก็ว่าง
โอ้ ว่างว่าง
อีหยังใช่ อีหยังอยู่หลัง
ยังอาม
ใช่
นี่ก็คนย่างเหรอเนี่ยเห็น
ใช่อีหยัง
เห็นปะ
กันนี่แหม
ได้ยินปะ
แต่หลังแบบไปเลย
กำลังสิวางน้ำแหม
ฮะ
โอ้ ขนคิงลุกเลยเบิ่ง
ฮะ
ตกลงที่นั่น
ใช่เอาอีหลีเฮา
อันนี้บ่เล่นได้อีหลี
ขนลุกเลยนี่
ครับท่านผู้ชม
โอ้ กำลังจะเอาน้ำไปวางไว้
เห็นอยู่ไส
เสียงคือคนย่างอยู่หั่นครับ
น่ะ
อุ้ย
แม่น พวกเลย
เฮ้ย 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 อ๋อ ไม่มี
นี่แม่นบ่ นี่ช่องนี้ไหม นี่ช่องนี้ นี่มองมันแปลนเห็นปะ คือจังสีเลยเด้
ช่องนี้เนี่ย
จังสีเลยเด้
มองเป็นแปลนนี่
ตกใจเลยเด้
ไอ้ที่หมอน่ะเพิ่นบอกว่า อาวิน ช่องไหม ไอ้ที่หมอบอกว่า ให้ไปรับยาช่อง 49 แม่นบ่ เอาคนละห้อง อ๋อ อ๋อ ขอจำผิด ผมจะขอโทษ ขอโทษ จำผิด
อีหลีเด้
โอ้ย
คนย่างเลย น่ะ แม่น ย่างไปทางพุ่นล่ะ
เหนื่อย
กำลังสิวางน้ำแดงมัน ถอยเลย ถอยจากเลย
มันถอยจากเลย
โอ้ ท่านผู้ชม ขนลุกนะครับ อย่าพึ่งนะครับ เดี๋ยวใช้ดูก่อน
ครับ
เดี๋ยวผมขอดูอันอื่นก่อนนะครับท่านผู้ชม เลขธูปได้มา เอ้า นี่เลย ที่ว่าเลขธูปกับเขาเนี่ย ที่เทียมขึ้นเลขที่ว่า ถ้าบ่ 532 กับ 632 นี่เด้ อาวินเลขธูปเขาอยู่เด้ท่านผู้ชม เพราะว่าหามันคล้ายๆ 6 ที่บอกว่า ถ้าบ่ 532 กับ 632 มันออก 626 กันดิ ถือว่าปู่เพิ่นให้เขาเด้ท่านผู้ชม
แม่นอยู่บ่
แม่นอาต่อย นี่เด้
ธูปที่เฮามาจุด
แม่นที่มาจุดไปงวดที่แล้วอ่ะ
เออ บ่
เออ
632 หรือ 532 เพราะว่าเลข 5 มันคล้ายๆ เลข 6
แม่น อืม
โอ้เลขห้าเลขห้าเลขหก
กับปู่พญาเต่าไม่ใช่คนลุกเลยเห็นปะ
ก็จังคนนะเขา
มันบ่ อีน่ะ
มึงงั้นไอ้มึงที่น่ะ
เดี๋ยวเป็น
มึงเห็นมันขาวๆนั่นนั่น
ใช่ กูคือบ่เห็นว่ะ
นั่นแหละขาวๆสูงเลย
ใช่ใช่
ทึ่ง
ฮ่านี่ไหม คนลุกขึ้นสิ
นี่เห็นป่ะนี่
เฮ้ย
ไม่หยัง
บ่หัว เดี๋ยวนะ
ยังว่าเคลียร์อยู่ใช่
เออแค่ยัง
มองมันเดี๋ยวขาวๆอยู่นี่ไหม
เออเอาวิน เอาเลยเดี๋ยว คือเป็นใจสั่นจังสั่น
แต่มันเปลี่ยนดีมองนี่ที่จะคนทางคนยาง
โอ้
เฝ้าขอนี่ใช่
เอาไปไปไปเอา
อุ้ยจอมปลวกตึ้งแม่นบ่
ใช่มึงเอาดีๆเอาดี
เฮ้ยบ่แม่นเฮ้ย เนี่ยเห็นต้นไม้เป็นจอมปลวกแล้ว
ต้นไม้นี่ต้นไม้
ๆต้นไม้แล้วใช่
บ่
จอมปลวก
เออ อุ้ยขนลุกยาถอยาถอเข้ามากันทำนี่นี่กะกิงเด้มันว่าเขียด เออ ว่าเขียดขนลุก ไปท่านผู้ชม ไปขอกันดีกว่าต่อยเฮา ไปท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมากราบมาไหว้ขอโชคขอลาบกับศาลปู่พญาเต่านี่ไหมแค่เบิ้งรอบๆซื่อๆขอสัตว์เป็นตายานเลยท่านผู้ชมสามารถดูแบบกลางคืน นะครับ ไปครับผมโอเคครับผมไปยังเขียดมากันนี่เย็ดตกใจ เว้ยนะครับท่านผู้ชมไปโอเคครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับ
หนุ่มอาร์มคนเดิม
วันนี้มากันพร้อมหน้าพร้อมตาครับ บ่าวชัยก็มาด้วย วันนี้บ่าวชัยเนี่ย เพิ่นว่างงานพอดี
ครับ
มาที่นี่
หาตรงยังเนี่ย
แต่ว่าที่ดีที่จริงเนี่ย ก็ถือว่าเฮาบาปไปเด้ ไปคัดความสุขเพิ่น ที่ไออามก็ได้ที่เอาสตาร์ทรถมันมาพอ
แม่น
ใช่มันใช่อยู่แล้วมันเสียเวลาเพิ่นเรื่องเฝ้าไปถ่ายคลิปนี่เดี๋ยวมันสิเดือก่อน
ครับ
คุยเดี๋ยวก่อนแน่จะพึ่งแน่คุยสาวอยู่บ่ดี
โอ้
เออ
ธรรมดา
ก็เลยวางทีเนาะ ไปคุยกับผู้ใดวะ
ห่างคอไหม
สาวป่า
ว้าว
อุ้ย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 
ที่นี่วางเลยวะ
เออ
เขาถ่ายได้ไส้ แต่การว่าถ่ายคลิปแล้ว
เออ
ก็เคยว่าก็คือเขาต้องเฝ้าไทย
สาวรุ่นนี้รุ่นล่อเลยครับ
เออ
เออ
โอ้เฮาต้องฝ่าวไทย
ต้องทาเฝ้าไทยเพิ่นบอกว่า เขาสาไทยเขาถ่ายอยู่เด้
อืม
ก็คือเขาก็จะไปขัดความสุขเขาซะ
เออ
เอาใจเนาะ
แม่น
มันบ่ดี เพราะว่าอย่างหน่อยบักเกียรติกับบ้านวะ
แม่น
บักเกียรติกับบ้านนี่พอหน่อยก็ไม่ยบัวก็คือโอเคแล้ว
แม่น
พอต้องเรียเปิดเพลงประจำนี่คนสิมาขอแต่เพลงเดียวเลย
เพิ่นวางได
ขอเพลงไหน
บ่ให้บ่ใช่ไหม
เออ
ฉันจะรักคุณเป็นคนสุดท้าย
ต้องแล
บ่ใช่ ผู้ไกลๆก็มาคนหัวลูก
โอ้แต่พ่อเยนี่เพิ่นกำลังมีความหลักเพิ่นแต่พ่อเพิ่นหน้าตาอิ่มเอิบเนาะบ่ใช่เนาะยิ้มแย้มแจ่มใสดีเด้
ซื้อบางได้ก็ซื้อแค่คน
ไอ้ สาวปลา
โอ้สาวปลา
แล้วเรื่องอายุนี่
ฮะ
เป็นจังไดเนาะ
อายุนี่ก็ห่างกันประมาณ
อายุเป็นเพียงตัวเลข
อายุนี่ถ้าเปรียบเทียบเป็นผู้ชายนะ
ครับ
รุ่นทวดพุ่นแล้ว
เอาเดี๋ยว พอท้องแลสิบ่ได้เฮ็ดคลิปอันรักต่างวัยบ่
เออ
เออ ช่วงนี้กำลังเป็นกระแสเลยนะครับ
มีอยู่ติ
มีรักต่างวัย
ได้บัวล่าแหม
เออ
ซื้อบัวล่าต่างกันหลายปานใดครับต่างไว้
ก็ต่างกันยันแม่กันลูกกันหลานผู้แล้วประมาณนี้
เอา
เอาว่าไง
ไอ้
เท่าไหร่
สาวปลาน่ะเพิ่นเป็นพี่สาวของแม่ประมาณ10กว่าปี
พี่สาวแม่บ่าวไส้ประมาณ10กว่าปี
แม่
สาวปานประมาณ80กว่า เออก็บ่เป็นหยังถือว่าห้าง
เขาจะเอาไปเฮ็ดหยังรุ่นนี้
เอาไปเป็นหมู่แม่
โอ้แม่น
เพราะ
อันนั้นก็เป็นพี่แม่อีกแล้ว
ว่าแต่เขาที่ว่ารักต่างไว้
เออ
แต่ว่า
น้ำกัน
บ่เป็นหยังก็ถือว่าโอเคแล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวนี้ที่เฮามากสินี่พอยี่หน่อยจอบมีบัวได้เลย
อืม
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เขียดเอาออกซะ
ฮะ
โอ้ย
โอ้ย
เป็นไปได้ยินบ่
พี่
อ๋อ เว้าหยอกๆเพิ่นไปซื้อๆดอกครับผมพ่อได้หัวรอพ่อได้มวนกันครับผม ส่วนมาขอโชคกับมาขอเพิ่นไป
มาอยู่พี่ทางพุ่นแล้วแต่เพิ่นสิอยู่กันแล้ว
เอาเป็นปูเตาเราให้เรียกบ่นั่นอยู่ไหนเอิกไหม
ฟัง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 เดี๋ยวบางหันมีเสียงห้อง
ห้องรั่ว
บ่ฮู้ เออโอเค
เก็ตซะแน่นะมันรั่วๆดิ
อ่ะเอาวินเอามาบอกกล่าวเพิ่น
จานออกไม้มาพี่
นะครับ มาบอกกล่าวเพิ่นเด้อท่านผู้ชมเด้อกับศาลปู่พญาเต่านะครับ มาบอกกล่าวเพิ่นมาขอโชคขอลาภเพิ่น ขับผู้ใดมักตัวใดแบบใดกับเบิ่งกันเอาเดี๋ยวผมจะส่องให้ทุกจุด ส่องให้แต่ละหม่องแต่ละบอนนะครับ ผมเนาะเพราะว่าที่ส่องหม่องจุดจุดเดียวกับบ่ได้ FC เพิ่นก็อยากเบิ่ง
แม่น คือบางท่านเนาะ FC บางท่านเพิ่นก็อยากให้ซ่องตรงจุดนั้นจุดนี้
แม่
บางท่านก็อยากเบิ่งแต่เลขถูกกับเลขเซยมซี่คือ
ครับผม
ถ้าท่าน
ชอบจุดไหนดูจุดนั้น
เออท่านชอบจุดใดคือเอาจุดนั้นเพราะว่าทางทีมงานก็จะให้เบิ่ง
ครับผม จะส่องให้ดู
ตามจุดต่างๆนะครับท่านผู้ชม
นะครับ เออ อ่ะ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เราบอกคุณมาวิ
อาวิทย์บอกกล่าวปู
สาธุเด้อปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์ปู่พญาเต่าผู้ยิ่งใหญ่ ปู่ผู้พญาเต่าผู้มีหูแก้วตาทิพย์มื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวินชาแนลนุ่มบามคนเดิมพอต้องแลคนเดิมป้าต่อยคนมีเส้นพร้อมด้วย บ่าวชัยบ่าวเขียด ก็ได้เดินทางมาหาปู่พญาเต่าเพื่อมาสักการะกราบไหว้ ขอโชคขอลาภเพื่อเป็นแนวทางไปฝากไปตอน FC ทั่วโลกที่กำลังรอชมบารมีของปู่พญาเต่าอยู่ณขณะนี้ มื้อนี้วันนี้ลูกหลานมาขอโชคลาภของงวดวันที่1 เมษายน พ.ศ.
2567 ขอได้โปรดเมตตาสงสารลูกหลานที่เดินทางมากับค่ำกลางคืนบ่ได้หลับบ่ได้นอน ให้ปู่พญาเต่านี่โปรดผายให้ลูกให้หลานเป็นโชคลาภเลขท้ายรางวัลที่ 1 3โตตรงๆเด้อปู่เอ้ยงวดนี้ขอให้ปังๆดังๆ กระชอนไปทั่วโลกเด้อปู่เด้อสาธุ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 
สาธุสาธุเด้อ
อ่ะเบาใส่เบาเกียรติ
ปังปัง
จัดไปนะครับ มื้อนี้ก็มาขอปูเท่าที่เบิ้งนี่ก็มาขอปูแค่
ลูกยังไง
เลขเขย่าเซียมซีแล้วก็เลขธูปนะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับ
โอ้นั่นน่ะ
ไอ้ส่วนเท่าที่เบิ้งจุดต่างๆกับเบิ้ง
ใช่เพิ่นมาเพิ่นก็ได้ซอย
แม่นค่ะ
ซองเอานะครับท่านผู้ชมเนาะห้าหมู่เจ้ามีดวงกับเพิ่นห้าหมู่เจ้าได้โชคได้ลาภจากเพิ่นจังซี่แหมมีดวงจากเบิ้งมาหาเบิ้งมื้อนี้ซ่องตามหาตามนี้เพิ่นแน่หาอยากเบิ้งที่แหมผมก็สิซ่องให้นะครับผมเนาะคือท่านผู้ชมมักจุดใดก็เบิ้งจุดนั้น
แม่น
นะครับเออห้าเลขห้าตัวเลขเป็นไปตรงกับท่านผู้ชม
แม่นคืออันท่านผู้ชมบ่มักจุดนี้ก็บ่ต้องเบิ่ง
ครับผม
ตามที่ท่านผู้ชมเห็นหรือว่า
เห็นเอา
มักจุดนั้น
ตัวเดียวกันนี่แหละพี่
นะครับเอาเขียนนะครับให้เขียนกับยอดเทียมที่นะครับเออเอาคือบ่จับเอาบ่งันนี่
โอ้จะตนแต่เนาะ
คือบ่จับเอา
เมื่อเขาหูติว่าจับก็บ่ได้
เขาหู
โอ้เขาหู
งวดที่แล้วก็ถือว่าแม่นอยู่เด้ขยาวมาได้เก่าๆหรือ66อ่ะมันแค่ว่าศูนย์มากันซื่อๆถ้าเป็น2ขึ้นมานะเขามา3ตัวตรงนะถือว่าแม่นอยู่ได้ท่านผู้ชม
เก่าก็หก
แค่ว่าผิดไปแต้มเดียวนะครับโอ้เออ
แต่ว่าเพิ่นก็ยังซื้อไม้กันเท่าให้มา
เมียน
แต่ยังเป็น1กับ8
อืม
1กับ7ตัวเดียว
ไม่กระเท่า
แม่น
ตัวนี้บ่
แม่นไม่เท่า
ไม้กันเท่าตัวนี้
อ่ะท่านผู้ชมบอกเก้านะครับผมเนาะเออจะมาขอเตรียมที่ปูงวดนี้1 เมษายนนี้พศ2567 นี้เด้อปูเด้อสาธุสาธุนำเด้อปู
ท่านลนท่านลน
หล่นโอ้นึกว่ามันหล่นแล้วโอ้โห
นั่นไปหาน่ะไปหามา
ไม้แรกเอาเซียมซี
ไอ้ผู้ตาพอดีเบิ้งบัน
ไม้แรกออกมาก่อนไม้ที่สองครับ
ครับ
หมายเลข1ครับผม
หมายเลขหนึ่ง
ครั้งแรก
นี่ก็แน่นอนอยู่แล้วละหมายเลขหนึ่งออกมา
หนึ่งเป็นหยัง
วันไม่ครับวันที่สองหนึ่ง
ครั้งแรกหนึ่งครับ
อันที่แปลตัวเลขนี่คือมาวินชาแนลครับ
สองตัวเด้อเป็นหยังหนึ่งเนาะ
เป็นไงดอกท่านเวงเวงนี่ดอก
บางไส้เป็นเป็น บ่ได้มาโดน
บ่ได้ออกล่าโดนนะครับ
เฮ้ยออกแล้ว
ไม้ที่สองครับ
ไม้ที่สอง
แต่ว่าอ่าน ไข่ๆก็มีคนกำลังจ่องเบิ่งเขา
แม่นเจ้าคือข่อยอยู่บ่
ไม่ใช่ เออมันเป็นคนชิงลุกเป็น
มันนี่ไหมนี่ไหมนี่ไหม
บูบ้าบูบ้ามันเลย
คือจังมี
นี่พยานเลยนี่คนจริงลุงบ่เศร้า
เลขห้า
ครั้งที่สองได้มาหมายเลข5ครับ
หมายเลขห้านะครับไม้ที่สอง
หึ
ร่วมกัน 1 5
1 5
15หรือ
15
1 5 หรือเกตหานะครับเนาะ
75นะครับ
เฮ้ย
บาดไม้ที่สอง
เลขเสี้ยนหลงได้ 75
1 5เสยเอา
เออเลขเสี้ยนหลงนั่น
เบิ้งกติจัดเบิ้งบัดนี้
ครั้งที่สามนะปูเด้อ แต่มันที่เข่าสามตอนตรงปูก็ยิบมาโดดไม่นี่
ตัวนี้เป็นเลข6เท่าไหร่
อืม
อุ้ย
ทาสโลลงมาเลย
อืม
ไม้ที่สาม ห้า
อืม
155
155มีสิทธิ์
155 หรือ755นะครับ
บาด
อืม
เนาะสิมาจังสี่อีก
155
155 หรือ
ติ
755 ก็ได้นะครับ
755
เพิ่นว่าสิมาจังสี่อีก
เอาหาหาว่าได้ออกโดนได้เลขมั้งนี่
แมน
แม่นอ่ะ
เลขเกตหากับว่าได้ออกโดนเลยเด้
แม่น
บ่เนี่ย ไปตรงกับพอนาที่บอกมาอาจจะมาออกงวดนี้กันเลยเด้
ถูกต้อง
เออ
คือเลขมันเคยออกมา
ถูกต้อง
เลข751พอนาด
แมน
แม่น
แต่มันก็ยังไม่ยังไปเข่าสามตัวหนา
เออ
เข่าสามตัวหนา
แมนอยู่
ไปเข้าสามตัวหน้าของลอตเตอรี่พอต้องแน่
เห็นอยู่
ตัวนี้
นกอันนี้นะ
โอ้ยขอนั่งพัตมาเด้อท่านผู้ชม
แต่ว่าพอต้องแลพอต้องแลงวดที่แล้วพอต้อง
ใช่
เห็นเลขว่าเนี่ยอยู่ไหนกับเพิ่นไหม
แลลืม
คือเลขหนึ่งหาไหมนี่ไหม
ถ่ายเลขธูปบ่
แม่น
ครับ
ใส่
อยู่หน้าเอื้อเพิ่นน่ะเห็นบ่น่ะเลี้ยวไปซะพี่
แม่นอยู่ไหนเบิ่งเด้อ
ไม่เขียนอยู่ดีกันนะ
เบิ่งเด้อ นี่สี่เบิ่ง
เอาใช่ใช่
เอา เบาใช้ไปซีให้หน่อย
สิเบิ่ง
นี่ไง
อ้าว
เนี่ย
เห็นตรงกันมาแล้วนี่
เทิงๆตัวใหญ่เห็นไหม
เออทั้งตัวใหญ่ไม่ใช่
ทั้งตัวใหญ่ไหมใช่เขากันแนมเห็นกันนี่ตัวใหญ่ไหม
นี่มันเป็นหนึ่งหนึ่งกับหาไม่ใช่
นั่นเลขหนึ่ง
มันเป็น11กับหาเลยนะ
นี่เห็นบ่หนึ่งหนึ่งนี่หา
แมน เออ
แมนหนึ่งห้า
ถูกต้องเลย
115
นั่น
อ่า
กูได้จุดแล้ว
หาเป็นสามก็ได้นะ
เออ อยู่ข้างนี้ใช่เห็นเป็นตัวไหน
ตรงนี้เป็น 29
ที่มันเห็นเป็นหา
เอาตัวใหญ่ๆเลยเนี่ย
นี่ตัวน้อยๆ29
มันจะเห็น 29
โอ้เบาใช่เห็นเป็น29 นะครับท่านผู้ชม
แม่น ข้างล่างนี่ ตัวที่สี่ว่างั้น
ผมเห็นอยู่ด้านบนหน่อยเห็นเป็น 115
บ่เนี่ยดิมันออก26อาจจะออก29ก็ได้
เป็นไปได้
เพราะว่าบางหันมันยังออก 79มันก็ยังมาออก78
ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ
นั่นล่ะ
เออ
เลขเลี่ยงมา
เออ
นะครับผม
เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ
นะครับเอาเบ้าเขียดหันหน้ามานี่กันนะเป็นยังไงกันนะ
ของมันมีหากเป็นไปได้เบิด
เนี่ย
ไปบอกเพิ่นฟังกันนะ
ใช่เอาไม้มากันนะใช่ เป็นยังไงมาบอกเพิ่นฟังนะมาถามข่าวกันนะเป็นยังไงทำซาถูกมันนี่นั่งอีกันนะ
นั่งดีๆจับมาเบิ่งถามดีๆกันนะใช่เป็นหยังจังบ่ทายลูก
ไม่
บ่ผู้น้อยก็ใครแน่ล่ะ
เออ
แล้วอุ้มขึ้นนะ
เฮ้ย เออ
ไอ้จับ
เออ
ไอ้จ้ะ
เบิ่งกันนะ
อุ้ย
ถามข่าวเบิ่งกันนะเป็นไงนั่งดีๆอย่าตด
โอ้นี่พิษ โอ้นี่ดีบ่
พี่ของเนี่ย
โอ้ยนี่พิษ
เออ
โอ้ยเจ้ายังกระดุกกระดิกแล้วก็ได้หนีของพิษ
เดี๋ยวก็ดูกันใช้
ใส่พี่ตรงนี้เออ
เบิ่งสิพอให้บ่ต้องเรียถามเนี่ย
เอา
FC พอต้องเรียเบ่นมาว่าอยู่นี่งวดที่แล้วเป็นหยังจังมาทายลูกเลขทูปให้เพิ่นเบิ่ง
ถามมา
เออ
เดี๋ยวถาม
บอกเพิ่น
ตอบเพิ่นบ้างอ่ะ
ใส่มาไล่ก่อน
เดี๋ยวถามนะครับ
ใส่มาอะไรก่อน
บอก
ถามเพิ่นบทเพิ่นถามมา
FC คิดว่านี่งวดที่แล้วคือว่าทายทำเลขทูปให้ FC เบิ่งบอกเพิ่น
หืม โอ้นี่คือเหี้ย
เอาไหม ใครบอกกันนะ นั่นเลยกับพายมาแล้ว สวัสดีปีใหม่กันนะ
เนี่ย
เอาเลยครับมันทำไมครับ
สมน้ำใหม่คือเขาครับ
ขอให้มือเพชร
เอาผิดเอาวางเลย
วางเลย
เอาเลยครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
มันทำไมครับ
เดียวกัน
ขาสั้น
ก็สั้น เป็นไงไอ้ถามข้าวเนี่ย หลังจากที่ไอ้ให้เงินไปแล้วเนี่ยตกลงเรียบร้อยมั้ย ก็คือจบเกียร์
บอลไม่อันนี้นะแมน
ว่าเป็นที่ให้เงินไปชวนนั่นแหมก็คือจบแล้วมั้ย
โดนแล้วนะ
ก็ถือว่าโอเคเป็นไหม โอเคแล้วอาวิน ก็ถือว่าเขาโอเคแล้ว
โดนแล้วว่า
นี่ขอไอ้ที่นะ
ก็หูอยู่
โทษนะ
ที่ไอ้ให้ไปก็ที่ว่าเงินสามปะก็คือโอเคมั้ย
นอนไม่อันนี้ ซื้อมันไม่ไอ้กินนะ
ก็หูอยู่อาจจะส่วนหมูก็แสดงว่าคือเขาจัดงานนี่จัดแบบเงียบๆมันมาสิ ถึงได้ซื้อหมู
สัมผัสเต็มที่เลย
บอลไอ้
ไฟมันแจงอยู่ไฟมันแจงอยู่ ถือว่า ใส่ให้แน่ใส่ให้แน่
ใส่ก้อนหนึ่ง
เป็นมงกุฎเขาอุตส่าห์เฮ็ดมาให้
คนรอไหมเนาะ
ไม่ต่างประเทศไปเลยเนี่ย
นี่ละ
ฟ้าจะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ ตามที่เพิ่นแต่งงานกันเพิ่นได้กัน คัน
ฟังบอก
เอาคิด บอกเลยว่าเพิ่นได้ลูกออกมาคลอดลูกมาสิเป็นลักษณะแบบใดเบ้าเขียดเป็นผลิตลูกมา
บ่แม่นก็คือบอกว่า เพิ่นไม่ได้บอกอาวินเด้ที่จัดงานเขาบอกตามผู้เดียวเด้ว่าเอาซื้อหมูมาเลี้ยงผู้เดียวไหมคือว่าข่อยมีงบซ้ำนี้เด้อ ไปแต่งเขากับเมิดแล้วทอดมาแค่10 บาท
โอ้
บาทเดียว
บาทเดียว
เอาทอดเอาบาทเดียวว่ะเพิ่นบอกผิดทอดมาบาทเดียวบาทที่นี่ก็เลยว่า เขาทอดมาบาทเดียวปะ
น้ำแดงเลย
โอเคน้ำแดงให้เขาพร้อมบาทที่นี่ก็เลยว่า
เราจะไม่ให้ไอ้กินนี้
ซื้อหมูมาเลี้ยงอามโดยตรงมาเลี้ยงโดยเฉพาะว่าคือขอเขาสำเร็จแล้วสำเร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยว่า ข่อยบ่กล้าเล่าผู้อื่นหลาย ข่อยมีงบซ้ำนี่ เอาช่วงนี้เขาทอดมาบาทเดียวเนาะไม่ว่าบาทเดียวบาทเดียวทอดมาบาทเดียวก็เลยว่า โอเคเนาะเอากินแบบวงในเด้อ คือวงใน กินหลังจากกินแล้วเมื่อล่ะ ที่นี่ก็ต้องพามันขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาเขา ก็เลยไปเรื่อยเดี๋ยวไปสู้ขอยังเรียบร้อยปุ๊บ
เมื่อหาอย่าง
หาอย่าง
หาโทรศัพท์มันเลย
มือใดสิพามาเปิดโตให้ทีมงานเพิ่นได้เห็นนำแน่
ยังไงครับ
เอามือไหนดีเอาที่มือไหนดีขอเป็นมือไหน มืออื่นมือไหนวะ
โอ้ยอย่างนี้แน่นะครับ
มันยากอยู่
นี่เงาบอกก็บอกอยู่แล้ว
บ่ยันคุณ
บอกอยู่แล้วเตือนเราได้ดิเตือนเราได้ดิ เสียงคนเรา เตือนเราได้ดิ
ว่าเลี้ยวเบิ่งหน้าเขียดกับเป็น
เดี๋ยว
เบื้องหน้าเบื้องหลัง
พอวิน
ยังอ่ะ
โอ้เขียด
เลี้ยวเบิ่งหน้าก็เป็นแต่อย่างหัวแล้วยังว่าแขนอันตัน
แมนอยู่มันแข็งดี
เราเอา
มันแมนหูยุบเพราะว่า หลังจากที่นั้นอันนั้นเท่านะ
หัววินนี่มันตดเหม็นอยู่
บ่แมน แต่ว่าดิ
ยังก่อนทุกวันเลยก่อน
แต่ว่าอาต่อย
หัววิน
กองนุ่มกันยังก
ตึงเลย
กองนม
ท่านผู้ชมเพราะว่าอาจจะมีคนมาไหว้ศาลปูเนาะมาที่นี่นมมันบูดมันถึงราคามันก็เลยกลายเป็น ได้กินมันก็ยังนมบูด
ถามเนี่ย เจ้าคือยิงลิงเนี่ยพ่อ
เอาแล้วเอาแล้วหันมาเล่นพอต้องแลแล้ว
นะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับผม เลขทูบนี่ได้ตัวใดเนาะผมไปเบิ่งก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อ เลขทูบนี่ได้มา
ไป ที่นี่ที่เบิ้งเลขทูบเบิ้งเลขทูบก้อนเลยพอท้องแล เพราะว่างวดที่แล้ว
621ครับ
เลขทูบนี่สำคัญ นะครับเนาะไป
621ครับผมท่านผู้ชม นะครับ โอเคครับตามนั้นครับ กับปู่พญาเต่านะครับท่านผู้ชม นี่เด้อท่านผู้ชม เลขนี่สติประมาณนี้นี่เลขหางประทัดเพิ่น นะครับแต่ว่าเลขหางประทัดมาออกมานี่ทอม นี่เด้ นะครับ ถ้า FC อยากเบิ่งว่าพ่อสอสั่งพายุใส่นี่ครับพ่อสอสั่งนะพ่อนะ หากุมภาบ่
5 กุมภา
2547
กุมภา47
5 กุมภา47ครับ
รอบนึงเดี๋ยวพาไปเบิ่งเลขถูก
นี่คือผมสีซ่องให้ท่านผู้ชมเบิ่งบหลายแล้วครับผม นะครับเดี๋ยวสิไปเป็นเบิ่งว่าเลขหลายยังทีนะ คือบ่อยากให้เบิ่งหลายนะครับ เอาเบิ่งตามที่ บ่ใช่เห็นเก่าเก่าสองเก่า
29บ่
แม่น
นี่ตัวนี้43
เห็นเป็น29นะครับแต่ว่าผมเห็นเป็น
หรือ93
ก็นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับสำหรับตัวเลข
ข้อเรียกข้อ
เลขถูกนะครับ
เห็นบ่เห็นตัวใด บ่กี่เห็นตัวใด
เลขถูก821บ่ใช่ตัวนี้ เงื่อนใดนี่
621
อยู่ไหน
6คนเลข6
แม่น
โอ้ตาบ่เคย
อ๋อหมองข้อนี่นะ ก็เห็น43เด้เห็น43หรือ93นี่
เออเนี่ยเขาจะฟัน
เดี๋ยวมันเป็นสี่คือเป็น8ก็ได้
ฟันเหม็นเลย
มันวะ
1หรือ821
ไม่เท่านี่
กับเกต
โอ้
621
เพลงไหน
หรือว่า821
เพลงใดเนี่ย
นั่นซ้ายนั่นเป็นเลข
ฟันหวยอ่ะ
อืม
ฟันหัวคือมันคือฝัน
คล้าย
ฝันเห็นหุ่นเนื้อผมเนี่ย
8นะใช่แต่ว่า
มาหาผม
แม่นอยู่
ไม่เห็นหาเลย
คือเป็นเลข6
เนี่ยของเราเนี่ย
เฮ้ย เสียงหยัง
ไม่ล้นบ่
อ๋อหยาดแม่
ท่านผู้ชม ไม่ล้นบ่ครับ
ใบไม้เต็มเลย
ไม่ใช่ โอ้นี่ไม่ตัวนี้ใช่ นี่เด้ นี่ นี่
นี่น่ะ
เออ อยู่ทั้งหัวเจ้าของ โอ้ย
หัวมันบางกว่า
เมนเดี๋ยวว่างระวังระวังนะเขียด
เอาออกก็เอาออก
เขียดระวังนะระวังนะระวังนะแต่เห็นตัวเล็กก็เขียด
621หรือว่า8
อยู่ว่าเขียดเห็นบ่
เนี่ย
เออ
ไปค่ะท่านผู้ชม
ว่ามันเห็นเป็นเหล็กข้อไหมใช่
นี่คือศูนย์ว่ะ
เออ
นี่คือหนึ่งเก้า
นี่บ่
เออ เห็นป่ะ
ใช่
โอ้ยัง493บ่
แมน
นี่คือได้เบิดเลขทูบเข้าตัวใดบ่เลขทูบเข้าไหม
มันหลายเด้ปู จะไปแง่หาปานนั้นปู
นะครับ คือบ่อยากเบิ่งหม่องหลายนะครับท่านผู้ชมเนาะ เอาตามนั้นละ เพราะว่าเอาแค่เลขเซียมซีกับเลขธูปก็พอแล้วนะครับ เลขเซียมซีนะครับท่านผู้ชม เลขเซียมซีได้มา 155 หรือ 755 เนาะ แล้วก็เลขธูปได้มา 621 นะครับ ก็ถือว่าเอาประมาณนี้นะครับ ให้ดูไว้เป็นแนวทาง แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ วันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมกับทางช่อง เป็นหยังเขียด อีหยัง เดี๋ยวๆ อีหยัง อีหยัง อาวิน กำลังสิปิดกล้องพอดีเลย เป็นหยัง เป็นหยังเขียด
ต้นไม้
ต้นไม้
โอ้ย อยู่ต้นไม้มัน
บ่หันบ่
ไม่หยัง เอ้า ต้นไม้
หม่องที่มึงเห็นบ่ใช่
แม่น
หม่องเขาเด้อาวิน
ได้ยินแบบไหน
เขียดมันได้ยินมาเลย
เสียงยางบ่ โอ้ ควักหลัง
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 หลังเลย
เอ้า อาวินบ่ธรรมดาเด้อาวิน
อยู่ซื่อใด
นี่สิมาสีเบิ่งกันนะ ไปสีเบิ่งกันนะ ไปสีเบิ่งกันนะ
เออ มาเหี่ยว
ควักหลังเลยว่าซั่น ควักหลัง
ไปทางไหน มันแถวๆนี้วะ
มีบ่ มีบ่
หาบ่เขียด
เนี่ย แล้วไม่นี่
แถวๆนี้ละ เออ ใช่ หม่องเมื่อกี้มึงเห็นเลย
ไม่
หม่องที่เห็นเลย
คือ ไอ้นี่ความจริงครับ
หม่องไหน หม่องไหน เขียด เขียดทางไหน สีเบิ่งกันนะ สีเบิ่งกันนะ ทางไหน โอ้
เขียดเหมือนกันเลย
นี่เลยเหรอ
แต่ว่าเขียดผมยาวเรียน
เออ
เพิ่นสิเข้ามานี่
ไม่พูดเหรอ
เออ
แต่เขียดมาเห็นพอดีบ่
เพิ่นดีใจบ่
บ่ฮู้เลย ใช่
เอามาให้โชคให้ลาภ
เอาตรงบักเขียดโดนสะกิดแล้ว ท่านผู้ชม เขียด บ่าวเขียดโดนสะกิดแล้วครับ
หม่องเดียวกันครับผมเลย
เออ
เขาไม่เห็นเลย อิหยังอ่ะ
เนี่ย
เหยียบ เอาเหยียบไปเลย
ซื้อนี่ไปเลย
บ่าวเขียดโดนสะกิดแล้วอาวิน โดนสะกิดแล้วอีหลี เออ ไม่ใช่ โดนสะกิดแล้วบ่าวเขียด
แม่น
โดนสะกิดแล้ว มันสะดุ้งเลยบางหันมันแล่นมาเลย เออ ตกใจเบิด เอากำลังสิปิดกล้องได้บางหันท่านผู้ชม ขอกำลังสิปิดกล้องแหมบางหันแหมท่านผู้ชม โอ้ อาต่อย บ่าวเขียดโดนสะกิดแล้ว
แม่น
เออ โดนสะกิดแล้ว
เอาจังได๋เฮา
ก็กลับมาตัว
กลับ กลับ
เออ
คำเลยครับ
คำเลย
คำเลย
เดี๋ยวหันหลังมา เฮ็ดจังได๋ เฮ็ด เอารูปหลัง
เนี่ย อันนี้
เอารูปหลังให้เบิ่งไง สาธยายนะ เห็นที่บ่
เนี่ย
ขนลุก บ่าวเขียดขนลุกท่านผู้ชม โดนสะกิดแล้วครับ
คำเลยเหรอ คำโตก็เหรอ
คำโตคนเลย เออ ไป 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 ไปท่านผู้ชมนะครับ โอเคครับผมท่านผู้ชม วันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับ มาวินชาแนล ป้าต๋อยก็มีเส้นทองแหลกคนเดิม ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับศาลปู่พญาเต่านะครับ ขอให้โชคดีเฮงๆ รวยๆ นะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม โชคดีครับ